มันมีข่าวเรื่องของการหยิบยกเอา Dogecoin เนี่ยมาเป็น payment นะแล้วก็ประกอบกับข่าวที่เราได้ยินกันมาตลอดว่า payment ในช่วงเดือน แปด ที่คุณอีลอนจะประกาศเปลี่ยนทั้งหมดเป็น super app เนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะน่าตื่นเต้นนะแล้วก็น่าติดตาม มันได้ไม่ได้ไม่รู้นะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์กันอีกทีนะว่า Doge จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับแต่ว่าคำว่าน่าตื่นเต้นของผมเนี่ยหมายถึงการเปลี่ยนทุกอย่างเป็น super app เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ย X เนี่ยมันจะไม่ใช่แค่โซเชียลมีเดีย เอ็กซ์ เอ็กซ์ แล้วนะครับมันจะเปลี่ยนตัวเองเป็น Super Chat ใครเคยเล่น WeChat อยู่ในจีนนะครับก็จะรู้อยู่แล้วว่าคำว่า Super App เนี่ยมัน powerful แค่ไหนนะมันได้อะไรมากมายนะฮะมันไม่ใช่แค่แชทนะมันจ่ายตังก็ได้มันโอนตังก็ดีอย่างผมซื้อลาบูบูเงี้ยผมก็ซื้อผ่าน WeChat นะฮะเข้า mini app ของ Pop Mart เนี่ยก็ต้องซื้อผ่านอย่างนั้นเอานะไปเล่นกล่องสุ่มไม่งั้นมันก็ไม่ได้ไปที่ร้านมันไม่มีไงมันก็ต้องซื้อผ่านอย่างนี้เอาผ่านจะทำให้เกิด economic ใหม่นะแล้วยิ่งมันมาเกิดกับ Twitter นะฮะหรือ X หรืออะไรก็ตามเนี่ยที่มันค่อนข้างโด่งดังแล้วมันมีฐานลูกค้าอยู่แล้วคนใช้มากเป็นอันดับต้นๆของอเมริกาเนี่ยมันมี side effect นะมันมีเอฟเฟกตามต่อมางั้นต้องติดตามกันให้ดีแล้วกันในเมื่อทุกอย่างมันกำลังจะประกอบร่างกัน Super App เองเนี่ย Payment มันก็ต้องถูกพูดถึงถูกป่ะก่อนหน้านี้ทาง Tesla เองก็เคยหยิบเอา Doge เอาไอ้ บี ที ซี เนี่ยมาเป็น payment แล้วนะณตอนนั้นเนี่ยก็จะเป็นแค่ซื้อของที่ระทึกที่ระลึกนั่นแหละนะกลับบ้านไปยังชำระด้วยคริปโตได้นะหลังจากนั้นก็มีการเอาออกไปทุกคนทราบกันดีนะครับบอกว่ายังมีปัญหาเรื่องการใช้พลังงานจำได้ไหมทั้งหมดทั้งมวลสำหรับส่วนตัวผมว่ามันเป็นแค่ข้ออ้างนะครับแล้วก็ครั้งนี้กำลังจะกลับมา Doge จะต้องถูกหยิบยกมาอยู่ในกระแสแน่นอนแล้วผมก็ค่อนข้างเชื่อว่าแต่ตอนนี้มันเร็วไปนะผมไม่คิดว่าจะเอามาเล่นกันตั้งแต่ตอนเดือนห้านะเพราะว่าไทม์ไลน์มันอยู่ที่เดือนแปดเดี๋ยวลองฟังข่าวนี้ดูก่อนแล้วกันนะว่ามันเป็นอย่างไร มีการโพสต์ทวิตของเหล่า Community Dogecoin แล้วมันเริ่มจาก Community ก่อนโพสต์นะแล้วก็มีการบอกว่าเนี่ยจะหยิบมาแล้วนะจะเอามาใช้เป็น Payment ใน Tesla แล้วแล้วก็จะซื้อรถได้เลยด้วยนะก็กาวกันไปไกลเลยนะฮะมีการรองรับข้อมูลด้วยมีการลิงก์ไปที่ข้อมูลล่าสุดเนี่ยผมพามาส่องที่ tesla dot com อันนี้คือ Tesla เลยนะจะบอกว่ามันไม่มีมูลเลยก็คงจะไม่ใช่ถ้าคุณเข้ามาที่ tesla dot com เนี่ยแล้วคุณมาที่ article menu เนี่ยคุณมาตรงคำว่าไอ้ payment method เนี่ยพอคุณกด show all ดูนะผมกด show all ให้ดู show all ให้ดูเนี่ยก็คือคุณสามารถชำระซื้อรถ Tesla ได้ด้วยวิธีไหนบ้างนะครับดูนะอันแรกเขาก็จะบอกเลย American Express Discover Mastercard Visa Apple Pay รองรับแล้วจู่ๆมันมีอีกบรรทัดหนึ่งโผล่ขึ้นมาฮะนี่ฮะ Dogecoin ฮะ noted นะหมายเหตุนั่นเองนะ Dogecoin may also be accepted on select product ขีดเส้นใต้ select product แสดงว่ามันไม่ใช่ว่าทุกๆตัวนะเฉพาะสินค้าที่ select เอาไว้เท่านั้นนะฮะถ้ามองตามประวัติศาสตร์เนี่ยก็อาจจะยังไม่ใช่รถหรือเปล่าเป็นตัวของชำร่วยของที่ระทึกอะไรแบบนี้ก่อนหรือเปล่าลองกดเข้าไปดูใน Dogecoin ดูเนี่ยมันให้กดเข้าไปด้วยนะผมก็กดเข้าไปนะฮะปรากฏว่าเป็นคำถามเพื่อนๆนะไม่เป็น คิว แอนด์ เอ แล้วมันเป็น คิว แอนด์ เอ ที่แบบต้องบอกว่าโคตรกาวเลยนะ คุณดูนะ มันเขียนงี้เลยนะ What can I buy from Tesla with Dogecoin? เราซื้ออะไรจาก Tesla ได้บ้างด้วย Dogecoin เปิดไปดูคำตอบครับ มันตอบงี้ฮะ Look at Dogecoin symbolic นะครับ คุณก็มองหา Dogecoin symbolic ตัวไหนมีตัวสัญลักษณ์ Dogecoin ตัวนั้นก็ซื้อได้นั่นแหละ ดูมันตอบ ดูมันตอบนะฮะ ทุกคนอยากจะรู้ว่าแล้วรถจะซื้อได้ไหมใช่ไหมไม่ตอบอะไรทั้งนั้น ไม่ยอมแสดงความเห็นนะฮะ How do I buy something from Tesla with Dogecoin? แล้วผมจะซื้ออะไรบางอย่างจาก Tesla ด้วย Dogecoin ได้ยังไง ดูเขาตอบนะฮะ ก่อนอื่นคุณก็ต้องไปสร้าง Dogecoin Wallet ก่อนนะฮะ แล้วก็เอามา โอ้โห ไม่ต้องบอกก็ได้ปะวะนะฮะ ต่อกันแล้วก็ transfer กันตาม address ที่บอกนะฮะ <laughs> ผิดวัตถุประสงค์นะฮะ <laughs> ซื้ออะไรได้บ้างก็ตอบมาเลยว่าซื้อรถหรือว่าซื้อของชำร่วยมันก็ตอบเลี่ยงบาลีไปนะสังเกตวิธีการตอบ How do I know how much Doge to enter นะครับก็บอกว่าแล้วผมจะรู้ได้ไงว่า Doge ต้องใช้เริ่มต้นเท่าไหร่เขาบอกว่าเดี๋ยวมันก็บอกเองในราคานะฮะ Are there any fee นะแล้วมันจะมีค่าธรรมเนียมไหมสำหรับการจ่าย Dogecoin แน่นอน yes นะฮะก็มีการตอบก็เป็นค่าธรรมเนียมของ Doge ไงตาม network ของ Doge ปกตินะอันนี้พวกเราก็รู้อยู่แล้วเป้าวะนะฮะแต่คำถามนี่มันใช่มากทุกอย่างเกี่ยวกับ Doge นะฮะอาจจะไม่ได้อ่านทั้งหมดนะฮะแต่ว่าให้เห็นภาพว่าเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอยู่ใน tesla dot com นะมันไม่ได้เต้าขึ้นมานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ tesla dot com เว็บไซต์ Tesla เองเลยเนี่ยเขียนเลยนะว่า Dogecoin มีคำว่า Dogecoin เนี่ย may ใช้คำว่า may อาจจะมีการรับ Dogecoin สำหรับผมนะมันคือการปั่น Doge นะมันคือการปั่น Doge ชัดๆเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าความเป็นจริงมันคืออะไรนะฮะอาจจะอยากปั่นระยะสั้น ซึ่งมันก็เป็นไปได้นะ ปั่นแล้วก็เก็บตังค์เล่นๆนะ generate cash นะฮะอาจจะซื้อก่อนหน้านี้จนพอใจนะแล้วก็ปั่นสักทีไว้นะฮะแน่นอนแหละข่าวแบบนี้ก็จะทำให้มันไปได้ แต่ว่ามันจะไปได้ในระยะยาวเนี่ยมันต้องมีการอนุมัติจริงๆนะฮะอันนี้ยังยังไม่เห็นนะเพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันใครชอบอีลอนใครไม่ชอบอีลอนนะก็แสดงความเห็นได้นะก็นานาจิตตังนะอันนี้คือข่าวเฉยๆนะส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่า Dogecoin เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะโอเคเลยนะในมุมของความเป็น decentralized เขาอะนะฮะอย่างน้อยเนี่ยความเป็นเจ้าของมันก็บางๆลงไปแล้วนะไม่มีละมันก็จะมีความใกล้เคียงกับความเป็น Bitcoin มากขึ้นนะถ้าถัดจาก Bitcoin เนี่ยถ้ามองในมุมของความ decentralized ความไม่มีใครเป็นเจ้าของเนี่ย Dogecoin ก็ดูมันจะลองลองลงมานะครับถ้าเทียบกับตัวอื่นตัวอื่นก็ยังมี ซี อี โอ ยังมีคนก่อตั้งอยู่เลยนะมี founder อยู่นะฮะเพราะฉะนั้น Dogecoin เนี่ยมันก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่ถ้าอีลอนไปเล่นแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะปลอดภัยหน่อย ไม่โดนทัวร์ลงนะว่าไปสนับสนุนใครเป็นการพิเศษนะว่าเอ้ยคุณไปฮั้วอะไรกันหรือเปล่านะแต่แน่นอนแหละ Dogecoin เองเนี่ยมันก็ยังไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเหมือน Bitcoin นะมันก็ยังต้องพิสูจน์ตัวเองหลายๆเรื่องนะมันยังมีความเฟ้อของมันอยู่นะแต่ปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่าไปนั่นนะมันยังไม่เหมือนกับ Bitcoin ที่มันมันมี supply ที่ค่อนข้างนิ่งเลยนะแต่ว่าการผลิตออกมาเนี่ยของมันเนี่ยก็ไม่ได้เยอะไงเทียบกับ demand ที่มันเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นมันยังคงดูเหมือนยังพอรักษามูลค่าได้บ้างนะเทียบกับคริปโตตัวอื่นในด้านนี้นะเพราะฉะนั้น Dogecoin ครับจะยังอยู่ในกระแสต่อไปนะครับตราบใดที่โลกยังชอบความน่ารักนะฮะเหรียญมีมนะฮะเมื่อพูดถึงเหรียญมีม Doge มันก็ต้องอยู่ในชาร์ตอยู่แล้วนะอยู่ใน list อยู่แล้วแล้วก็ต่อๆกันไป ก็รอดูครับว่าอีลอนเนี่ยจะปั้นต่อไปได้ไกลแค่ไหนนะฮะแล้วไอ้ไอ้เดือนแปดเนี่ย super app เนี่ยมันจะมีจริงหรือเปล่านะแต่ส่วนตัวเนี่ยผมบอกได้เลยว่าอีลอนเนี่ยกวนตีนนะฮะในอันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะกวนตีนมากๆนะวันดีคืนดีเนี่ยก็เปลี่ยนรูป Doge ไปเป็นไอ้ Twitter ก็เปลี่ยน X เป็น Doge เป็นมันเล่นกับสื่อค่อนข้างเยอะนะฮะงั้นเพื่อนๆจะไปเทรดระยะสั้นก็ระวังนิดนึงแล้วกัน